จะเป็นอย่างไรเมื่อชายธรรมดาที่ติดอยู่ในคุกถูกยื่นข้อเสนอให้มาฝึกเป็นนักฆ่าในโครงการเซียร่าของ CIA สวัสดีครับพวกเราปั๊กสตูดิโอและหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้เนี่ยก็มีชื่อเรื่องว่า The Gray Man ล่องหนฆ่าเรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยโคตรมันนะครับสามารถรับชมได้ทาง Netflix ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปฟังสปอยมันๆสุดเข้มข้นกับพวกเราปั๊กสตูดิโอได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาที่เรือนจำฟลอริดาในปี สองพันสาม ชายคนนี้ก็มีชื่อว่าโดนัลด์ฟิตลอยก็กำลังคุยกับพระเอกที่เป็นนักโทษเพื่อยื่นข้อเสนอให้พระเอกมาทำงานให้กับองค์กร CIA ของเขาและพระเอกนั้นจะถูกฝึกในโครงการที่มีชื่อว่าเซียร่าเนื่องจากว่าพระเอกนั้นมีฝีมือที่เก่งกาจเป็นอย่างมากพระเอกของเราที่ไม่มีทางเลือกเขาก็ยอมรับข้อเสนอนี้เพื่อที่ตัวเขาเองนั้นจะไม่ต้องติดคุกและหลังจากที่พระเอกได้เข้าร่วมโครงการนี้แล้วข้อมูลของพระเอกนั้นก็จะไม่มีอยู่ในระบบหรือเรียกได้ว่าไม่มีตัวตนและเขานั้นก็ต้องทำงานให้กับองค์กรแบบไม่มีกำหนดเช่นกัน สิบแปด ปีต่อมากรุงเทพประเทศไทยตอนนี้พระเอกของเราก็ถูกเรียกในนามของซิกที่กำลังปฏิบัติภารกิจกันอยู่ซึ่งเขาก็มีผู้ช่วยสาวอย่างมิลันดามาช่วยงานในครั้งนี้ด้วยก่อนที่เธอนั้นจะยื่นปืนฉีดน้ำที่เป็นคีย์การ์ดให้กับพระเอกไปจากนั้นพระเอกก็ได้ใช้คีย์การ์ดที่ได้เปิดเข้าไปในห้องที่กำลังปรับปรุงอยู่ซึ่งในนั้นมันก็มีอาวุธเตรียมพร้อมสำหรับใช้จัดการเป้าหมายรออยู่แล้วนะครับตัดไปที่แลงลีศูนย์ปฏิบัติการ CIA เดนี่คาไมเคิลหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติงานของพระเอกก็ได้อธิบายเกี่ยวกับเป้าหมายให้ฟังว่าเป้าหมายนั้นกำลังขายข้อมูลที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติหลังจากที่บอกข้อมูลกับพระเอกเสร็จคาไมเคิลเนี่ยก็ไม่ค่อยพอใจนะครับที่ผู้ช่วยคนนั้นได้ส่งซิกคนของเซียลาไปจัดการในงานนี้แทนที่จะเป็นคนของเขาแต่ทางด้านผู้ช่วยเนี่ยก็มั่นใจในฝีมือของพระเอกนะครับเพราะว่าเขาถนัดงานแนวนี้อยู่แล้วและเขาก็อยู่แถวนั้นพอดีพอเป้าหมายในครั้งนี้มาถึงคนในทีมก็ได้แจ้งตำแหน่งให้กับพระเอกทราบและในครั้งนี้เป้าหมายเนี่ยก็มีคนคุ้มกันหนาแน่นอีกด้วยส่วนทางด้านพระเอกนั้นเขาก็ได้ใช้ปืนที่สามารถจับรังสีความร้อนเพื่อหาตัวเป้าหมายที่กำลังมาซื้อขายข้อมูลกันแต่ขณะที่ล็อกเป้าหมายได้แล้วในตอนนั้นก็ได้มีเด็กเดินเข้ามาซึ่งมันก็ทำให้พระเอกเนี่ยไม่สามารถยิงได้เพราะว่าเด็กจะโดนลูกหลงไปด้วยเขาเลยยกเลิกการยิงทันทีด้านคาไมเคิลได้เห็นแบบนั้นเขาก็ไม่พอใจพระเอกเป็นอย่างมากและในตอนที่การเฉลิมฉลองปีใหม่ได้เริ่มขึ้นพระเอกก็ได้บุกไปจัดการเป้าหมายด้วยวิธีของตัวเองโดยเริ่มจากการดับไฟในงานซึ่งในตอนนั้นมันก็ทำให้เป้าหมายรู้ตัวนะครับเลยยกเลิกการค้าในครั้งนี้ทันทีและขณะที่เป้าหมายกำลังกลับออกไปพระเอกก็ได้ใช้จังหวะนั้นเอามีดและปืนจัดการลูกน้องพวกนั้นไปทีละคนก่อนจะลงไปจัดการกับเป้าหมายด้านล่างแต่ทางด้านเป้าหมายเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าพระเอกเป็นใครก่อนที่ตัวเขาเองนั้นจะบอกพระเอกไปว่าเขาดันคือเซียร่าโฟที่พวกนั้นส่งนายมาฆ่าพวกเดียวกันเนื่องจากว่าทางองค์กรเนี่ยไม่ได้ให้ข้อมูลเป้าหมายอยู่แล้วว่าเป้าหมายเป็นใครก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะได้เข้าไปดวลหมัดกันแต่ทักษะการต่อสู้ของพระเอกที่มีมากกว่ามันก็ทำให้เขาสามารถจัดการโฟลงไปได้ ซึ่งทางด้านพระเอกเนี่ยก็สงสัยในตัวโฟนะครับว่าถ้าเกิดโฟนั้นเป็นคนในโครงการของเซราจริงแล้วใครเป็นคนฝึกนายโฟเลยได้บอกพระเอกไปว่าฟิตลอยเป็นคนฝึกเขาในสถานที่เดียวกับนายเนื่องจากว่าฟิตลอยนั้นก็ได้เข้าไปหาเขาในคุกเหมือนกันกับนายและก่อนสิ้นใจโฟก็ได้มอบสร้อยที่มีข้อมูลด้านในให้กับพระเอกไปพร้อมกับได้เตือนพระเอกไปว่าคาไมเคิลเป็นคนเลวและก็ให้จัดการมันซะและสักพักมิลันดาผู้ช่วยของพระเอกก็ได้เข้ามาและแจ้งไปยังศูนย์ทันทีซึ่งมันก็ทำให้พระเอกของเราเนี่ยสงสัยในเรื่องนี้นะครับว่าข้อมูลในนั้นมันเป็นอะไรทำไมคาไมเคิลถึงได้ส่งเขามาจัดการกับโฟที่เป็นคนในองค์กรเดียวกันเพราะพวกเขานั้นเป็นเซียร่าไม่มีข้อมูลตัวเองอยู่แล้วก่อนที่เขาจะเดินออกไปพอเจ้าหน้าที่มาถึงพวกเขาก็ได้มาเก็บหลักฐานตรวจสอบหาของที่เป็นข้อมูลขององค์กรแต่ก็ไม่เจอนะครับเพราะว่าข้อมูลนั้นตอนนี้ได้อยู่กับพระเอกแล้วก่อนที่เจ้าหน้าที่ที่มาตรวจหาหลักฐานจะแจ้งให้คาไมเคิลทราบว่าของที่พวกเราหานั้นมาอยู่กับตัวเป้าหมายแล้วคาไมเคิลที่รู้แบบนั้นเขาก็หัวเสียเป็นอย่างมากเลยทำให้เขาต้องการกำจัดคนของเซียร่าให้หมดจากระบบไปก่อนที่เขาจะติดต่อไปหาพระเอกเพื่อถามเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นรวมถึงของที่พระเอกเอาไปซึ่งมันก็ยิ่งทำให้พระเอกของเราเนี่ยอยากรู้นะครับว่าข้อมูลที่อยู่ในนั้นมันคืออะไรกันแน่เขาเลยได้ใช้เงินซื้อชุดของเด็กแถวนั้นก่อนจะเข้าไปในร้านเกมเพื่อเอาไดที่ได้มามาเปิดดูข้อมูลข้างในแต่ว่าไดที่ได้มานั้นมันก็ติดรหัสผ่านนะครับสักพักมิลันดาคนที่เข้าไปช่วยพระเอกจัดการเป้าหมายก็ได้โทรมาหาเขาเพื่อบอกว่าฮอจะออกแล้วแต่ว่าทางด้านพระเอกนั้นก็ได้บอกให้เธอล่วงหน้าไปก่อนนะครับก่อนที่พระเอกจะได้ใส่หน้ากากปกปิดใบหน้าเพื่อเอาไดอันนั้นส่งไปรษณีย์ไปที่ไหนสักที่หนึ่งจากนั้นเขาก็ติดต่อไปหาฟิตลอยคนที่มาชวนเขาไปทำงานในโครงการเซียร่าเนื่องจากว่าฟิตลอยนั้นเป็นคนที่เขาไว้ใจแถมทางด้านฟิตลอยตอนนี้ก็ยังถูกคาไมเคิลไล่ออกจากโครงการมาแล้วพระเอกเลยคิดว่าคาไมเคิลเนี่ยน่าจะทรยศองค์กรเขาเลยได้ส่งไดที่มีข้อมูลในนั้นไปอยู่ในที่ปลอดภัยซึ่งทางด้านฟิตลอยที่รู้ว่าพระเอกอยู่กรุงเทพเขาก็ได้ให้พระเอกไปรอที่เชียงใหม่และเขาจะส่งคนไปรับส่วนทางด้านผู้ช่วยของคาไมเคิลก็ได้มาแจ้งว่าพระเอกไม่มาตามนัดเพื่อถอนตัวจากภารกิจคาไมเคิลที่รู้แบบนั้นเขาเลยต้องการดึงสายลับอย่างลอยที่มีฝีมือดีที่ถูกไล่ออกไปแล้วกลับมาทำงานแต่ว่าผู้ช่วยอย่างซูซานเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยนะครับเนื่องจากว่าลอยนั้นมันโรคจิตเกินไปตัดไปที่โมนาโกลอยที่กำลังทรมานชายคนหนึ่งอยู่ตอนนั้นคาไมเคิลก็โทรมาเพื่อเสนองานให้กับเขาไปตามตัวเซราซิกพระเอกของเราเพื่อเอาข้อมูลกลับมาและพอได้ข้อมูลมาแล้วก็ให้จัดการกำจัดพระเอกทิ้งซึ่งทางด้านลอยที่ได้ยินแบบนั้นมันก็ของบกับคาไมเคิลแบบไม่จำกัดนะครับและเขานั้นก็ต้องสามารถทำได้ทุกอย่างที่จำเป็นคาไมเคิลที่ได้ยินข้อตกลงแล้วเขาก็จะส่งซูซานที่เป็นผู้ช่วยเขาไปช่วยงานของลอยอีกทีซึ่งทางด้านลอยที่เห็นว่าพระเอกนั้นสนิทกับฟิตลอยมันก็ได้ขอข้อมูลของฟิตลอยทั้งหมดมาจนทำให้มันรู้ว่าฟิตลอยมีหลานสาวอยู่หนึ่งคนลอยจึงได้ไปจับหลานสาวของฟิตลอยไว้เป็นตัวประกันเพื่อที่เขานั้นจะได้ต่อรองหรือสอบถามข้อมูลได้ง่ายขึ้นหลังจากคุยกันเสร็จด้านซูซานผู้ช่วยก็ยังค้านอยู่ดีว่าการดึงลอยเข้ามาทำงานนี้มันไม่ดีแน่นอนเพราะว่าลอยนั้นมันโรคจิตและมันก็ยังทำให้เราได้รู้อีกว่าคาไมเคิลนั้นเป็นคนที่ทำข้อมูลในไดหลุดออกไป ตัดไปทางด้านของพระเอกเขาก็ได้มาตามตำแหน่งที่ฟิตรอยส่งคนมารับ ส่วนทางด้านมิรันดาที่ทำภารกิจเสร็จแล้วและกำลังนั่งเครื่องกลับ ตอนนั้นคาไมเคิลก็ติดต่อมา และให้เธอไปนั่งเครื่องอีกลำเพื่อเปลี่ยนแผนไปยังเบอร์ลิน ตัดมาทางด้านฟิตรอยที่มางานศพของเพื่อน ตอนนั้นลอยที่ทำงานให้กับคาไมเคิลก็ได้มาดักรอเขา เพื่อต่อรองให้ฟิตรอยบอกข้อมูลของพระเอกมาว่าพระเอกอยู่ไหน โดยการจับหลานสาวของเขาไว้เป็นตัวประกัน ขณะที่อยู่บนรถฟิตรอยก็โทรให้ทีมที่ส่งไปรับพระเอกกำจัดพระเอกทิ้ง เนื่องจากว่าตอนนี้เขาเป็นต่อลอยอยู่ตัดไปที่บนเครื่องขณะที่พวกเขากำลังจะลงมือพระเอกเนี่ยก็เตรียมพร้อมรออยู่แล้ว ก่อนที่เขาจะเปิดฉากเข้าไปจัดการพวกนั้นทีละคน แต่ระหว่างที่ต่อสู้กันนั้นปืนกระลั่นจนทำให้ตัวเครื่องฉีกขาด พระเอกที่เห็นแบบนั้นเขาเลยไปหยิบร่มชูชีพเพื่อโดดหนีออกไป แต่หนึ่งในนั้นก็สามารถชิงร่มไปได้ พระเอกที่ไม่มีทางเลือกเขาเลยต้องรีบโดดลงมาก่อนที่เครื่องจะระเบิด เพื่อมาแย่งร่มของชายคนนั้น พอลงมาถึงพื้นพระเอกก็ติดต่อกลับมาหาฟิตลอยจนทำให้เขาได้รู้ว่าพวกมันได้จับตัวหลานสาวของฟิตลอยเอาไว้ เลยทำให้ตัวของฟิตลอยไม่มีทางเลือกเลยต้องสั่งจัดการพระเอกทิ้ง ก่อนที่ลอยจะดึงโทรศัพท์ไปคุยต่อเพื่อให้พระเอกเอาของมาคืน แต่ถ้าเกิดไม่องค์กรเขาจะเอาตัวฟิตลอยเป็นแพะรับบาปในงานนี้ แต่ไม่ว่าจะพูดยังไงพระเอกของเราเนี่ยก็เหมือนจะไม่ส่งได้ขึ้นไปให้นะครับ พูดจบลอยก็โยนโทรศัพท์ทิ้งไป ส่วนทางด้านฟิตลอยเขาก็พยายามบอกลอยไปนะครับว่าฝีมือของลอยนั้นมันเด็กเกินไปสำหรับเซียร่าซิกลอยที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้อัดหน้าฟิตลอยไป ก่อนที่มันจะบอกไปว่ามันได้เกณฑ์นักฆ่าทั่วโลกไปรอจัดการพระเอกแล้ว และขอแค่พระเอกออกมา เขาก็พร้อมจะปิดงานนี้ทันที ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะได้ขึ้นเครื่องเพื่อมุ่งหน้าไปยังโครเอเชีย ส่วนทางด้านพระเอกตอนนี้เขาก็หนีมาอยู่บนรถไฟ และกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนสักที่เหมือนกัน ก่อนที่หนังจะย้อนไปเมื่อสองปีก่อนที่สำนักงาน CIA ในลอนดอนออฟฟิศของมาร์กาเร็ตเคฮิลตอนนั้นก็มีคนทำข้อมูลของฟิตลอยที่ฮ่องกงหลุดออกไป เขาเลยได้ขอรปภส่วนกลางไปเพื่อให้ไปคุ้มกันที่นั่น แต่ว่าส่วนกลางเนี่ยก็ไม่ให้นะครับ เลยทำให้เขาสงสัยว่ามันจะต้องมีอะไรแน่นอน แถมพรุ่งนี้ทางด้านฟิตลอยก็ต้องถูกส่งตัวไปทำงานที่บราซิล มาร์กาเร็ตเคฮิลเลยต้องการส่งพระเอกให้ไปคุ้มกันหลานสาวของฟิตลอยที่ฮ่องกง ซึ่งมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าน้องชายและเมียของฟิตลอยนั้นได้เสียไปเมื่อสามปีก่อนแล้ว และตอนนี้เขาก็เหลือหลานสาวเพียงคนเดียว แต่ทว่าเธอนั้นกลับเป็นโรคหัวใจตั้งแต่เกิด เธอเลยต้องใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจตลอดเวลาพอพระเอกไปถึงที่นั่นแคร์และพระเอกเนี่ยก็ได้คุยกันจนทั้งคู่เริ่มสนิทกัน เนื่องจากว่าแคร์เนี่ยเป็นคนชอบคุยชอบถามนะครับ พอตกดึกขณะที่แคร์กำลังจะเข้านอน เครื่องกระตุ้นหัวใจที่เธอใช้อยู่นั้นก็เหมือนจะมีปัญหาขึ้นมา พระเอกที่เห็นแบบนั้นเลยรีบพาเธอไปส่งที่โรงพยาบาลทันที จนทำให้เธอนั้นรอดตายมาได้อยังหวุดหวิดนะครับ และมันก็ทำให้ทั้งคู่รู้ว่าเครื่องกระตุ้นหัวใจนั้นมันทำงานผิดพลาด แต่ว่าทางด้านโรงพยาบาลเนี่ยก็สามารถเช็คได้จากระยะไกลอยู่แล้วนะครับ และมันก็ทำให้เราได้รู้อีกว่าเครื่องกระตุ้นหัวใจตัวนี้สามารถเช็คจากที่ไหนก็ได้ พอกลับมาที่บ้านพระเอกก็ถามเธอไปว่าเป็นยังไงบ้างแต่แคร์ก็ตอบกลับมาว่าแค่วันพฤหัสธรรมดาเท่านั้นพอคุยกันเรื่องฟิตลอยแคร์เธอก็บอกว่าเขาเป็นญาติคนเดียวที่เธอมีอยู่ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็บอกแบบนั้นเหมือนกันแค่เลยบอกไปว่างั้นเราก็คงเป็นญาติกันละสิซึ่งมันก็ทำให้ตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยสนิทสนมกันมากขึ้นนะครับและขณะที่เธอไปนอนและเปิดแผ่นเสียงฟังพระเอกก็รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆเลยขอไปเช็คดูและเขาก็ได้เจอว่ามีคนบุกรุกเข้ามาเพื่อจัดการกับพวกเขาที่นี่แต่พระเอกที่มีฝีมือมากกว่าก็สามารถจัดการกับพวกนั้นทั้งหมดได้เรียกได้ว่าฉากการต่อสู้แบบเปิดเพลงเนี่ยทำให้ผมนึกถึงคิงแมนเลยนะครับพอจัดการเสร็จแขที่ยังไม่นอนก็ออกมาถามพระเอกว่าพระเอกโอเคไหมพระเอกเลยตอบกลับไปว่าแค่วันพฤหัสธรรมดาเหมือนกันตัดกลับมาที่ปัจจุบันที่เวียนนาพระเอกก็เดินทางมาถึงที่นี่ก่อนที่เขาจะมุ่งหน้ามาหาชายคนหนึ่งเพื่อให้ชายคนนั้นทำพาสปอร์ตปลอมและหา serial number เครื่องกระตุ้นหัวใจของแคร์ให้ซึ่งชายคนนั้นเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับส่วนทางด้านพระเอกพอล้างเนื้อล้างตัวเสร็จเขาก็มาจดข้อมูลที่ได้ไว้ก่อนที่พระเอกนั้นจะเลือกพาสปอร์ตที่เป็นประเทศที่ไม่มีการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนและขณะที่เขากำลังจะถ่ายรูปชายคนนั้นก็ได้เหยียบกับดักเพื่อให้พระเอกตกลงไปด้านล่างก่อนที่ชายคนนั้นจะแจ้งให้รอยทราบทันทีเนื่องจากเขารู้มาว่ารอยนั้นกำลังตามตัวพระเอกอยู่และพระเอกนั้นก็มีค่าหัวเป็นเงินห้าสิบล้านเหรียญด้วยตัดไปที่เบอร์ลินหลังจากที่มิรันดาไปถึงแล้วคาไมเคิลก็ได้อัดเทปสัมภาษณ์เธอเกี่ยวกับเรื่องของพระเอกไปซึ่งทางด้านมิรันดาเนี่ยก็บอกไปตามความจริงนะครับว่าเธอนั้นเพิ่งเคยเจอและร่วมงานกับพระเอกเป็นครั้งแรกและเธอนั้นก็ไม่รู้ด้วยว่าทรัพย์สินนั้นมันเป็นอะไรซึ่งมันก็ทำให้เธอเนี่ยงงและเริ่มสงสัยด้วยว่าทรัพย์สินอันนั้นมันมีข้อมูลอะไรด้านในตัดไปทางด้านของพระเอกเขาก็ได้หาอุปกรณ์ที่มีมาตัดท่อน้ำและเอาดินปืนจากกระสุนมาประกอบเป็นระเบิดส่วนทางด้านลูกน้องก็ได้เข้ามาแจ้งรอยว่าเจอตัวพระเอกแล้วและตอนนี้พวกเราก็อยู่ใกล้มันสุดส่วนทางด้านคาไมเคิลที่สอบถามข้อมูลของพระเอกกับมิรันดาพอคุยไปเรื่อยๆคาไมเคิลก็คิดว่าเธอปกปิดข้อมูลเขาเลยพักงานเธอทันทีแต่ในตอนนั้นก็มีคนส่งข้อความมาบอกว่าเจอตัวพระเอกแล้วที่เวียนนาทางด้านมิรันดาที่เห็นข้อความจากการสะท้อนผ่านแว่นเธอเลยรีบไปที่นั่นทันทีส่วนทางด้านลอยหลังจากที่รู้ว่าพระเอกอยู่ที่เวียนนาเขาก็ได้เข้าไปหากัปตันเพื่อให้กัปตันเอาเครื่องลงจอดที่เวียนนาแต่กัปตันเนี่ยก็บอกกลับมาว่าเขาไม่สามารถทำได้และถ้าเกิดทำแบบนั้นเขาจะโดนยึดใบอนุญาตแต่ว่าลอยเนี่ยก็ไม่สนใจนะครับก่อนจะลั่นไกใส่กัปตันคนนั้นไปเลยทำให้กัปตันต้องเอาเครื่องลงจอดที่เวียนนาทันทีจากนั้นพวกของลอยก็บุกมาหาชายคนที่จับตัวพระเอกได้แต่พอมาถึงชายคนนั้นก็ถามเรื่องเงินไปลอยเลยให้ไปสามนัดจนหมอนั้นตายคาทีส่วนทางด้านพระเอกขณะที่ลูกน้องของลอยเข้ามาใกล้พระเอกของเราเนี่ยก็ได้กดระเบิดทันทีก่อนที่เขาจะวิ่งออกมาเพื่อจัดการกับพวกนั้นทีละคนแต่สุดท้ายแล้วเขาก็โดนลอยเอาสเปรย์พริกไทยฉีดใส่หน้าจนโดนจับตัวไปได้แต่ว่าในตอนนั้นพระเอกก็ได้งัดไม้เด็ดขึ้นมาโดยการถอดสลักระเบิดและโยนลงพื้นไปซึ่งมันก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องรีบหนีไปคนละทางนะครับแต่ขณะที่พระเอกกำลังหนีไปนั้นลอยก็ตามมาทันแต่ก็โดนมิรันดาที่ตามมาถึงเวียนนาแล้วเข้ามาช่วยเอาไว้โดยการยิงยาสลบไปใส่ตูดของลอยก่อนที่เธอนั้นจะบังคับพระเอกให้ไปขึ้นท้ายรถแต่พระเอกเนี่ยก็ดื้อนะครับเธอเลยยิงยาสลบไปใส่เหมือนกันก่อนที่จะขับรถออกไป ตัดไปที่โครเอเชีย ฟิตลอยก็ถูกพามาขังไว้กับหลานสาวที่นี่ ซูซานที่เห็นแบบนั้นเธอก็ไม่โอเคนะครับที่ลอยลักพาตัวฟิตลอยอดีตเจ้าหน้าที่ CIA กับครอบครัวมาที่นี่ แต่ว่าลอยเนี่ยก็ไม่ฟังและโวยวายว่ากฎเยอะแยะแบบนั้นมันทำให้เธอเอาได้ขึ้นมาไม่ได้ ดังนั้นเขาจะใช้วิธีเขาเอง ส่วนทางด้านหลานสาวที่เจอฟิตลอยทั้งคู่ก็ได้เข้าไปกอดกันก่อนที่ฟิตลอยนั้นจะขอโทษหลานสาวไปที่ทำให้เธอต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ส่วนทางด้านพระเอกที่ฟื้นขึ้นมาเขาก็ถีบเบาะออกมา มีรันดาที่เห็นพระเอกฟื้นแล้วเธอก็โมโหนะครับที่พระเอกนั้นทำให้เธอโดนพักงานเพราะว่าคาไมเคิลคิดว่าเธอมีส่วนรู้เห็นด้วย ก่อนจะถามพระเอกไปว่าขโมยอะไรมาด้านพระเอกที่เห็นว่าเธอเพิ่งช่วยชีวิตเขาไว้เลยยอมบอกเรื่องใดกับเธอไป ซึ่งในตอนนี้เขาก็ได้ส่งมันไปให้กับมาร์กาเร็ตเคฮิลหัวหน้าหน่วยงานสหราชอาณาจักรแล้ว และในตอนนี้มาร์กาเร็ตเคฮิลเธอก็เกษียณอายุอยู่ที่กรุงปรากก่อนที่พระเอกจะเตือนไปอีกว่าคาไมเคิลส่งคนไปเก็บเซียร่าโฟดังนั้นคนต่อไปก็คือเขาและเธอ มิรันดาที่ได้ยินแบบนั้นเธอเลยตัดสินใจไปที่ปาร์คทันที ส่วนทางด้านของลอยเขาก็ได้ส่งนักฆ่าไปจัดการพระเอกเช่นกัน และสักพักคนในทีมก็เข้ามารายงานว่าพระเอกได้ส่งพัสดุบางอย่างไปที่กรุงปาร์คลอยที่เห็นแบบนั้นเขาเลยไปเขียนข้อมูลกับฟิตลอยในห้อง ว่าพระเอกเนี่ยส่งพัสดุไปให้ใครที่อยู่ที่ปาร์คแต่ไม่ว่าจะถามยังไงฟิตลอยก็ไม่ยอมบอกนะครับว่าใครอยู่ที่นั่นลอยเลยได้ใช้คีมดึงเล็บของฟิตลอยออกทีละนิ้ว แต่ไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่ยอมบอกอยู่ดีลอยเลยสั่งให้ลูกน้องเอาตัวหลานสาวของฟิตลอยเข้ามา ซึ่งมันก็เป็นทางเดียวที่จะทำให้ฟิตลอยนั้นยอมปริปากออกมา ตัดไปที่ปาร์คมาร์กาเร็ตเคฮิลที่กำลังใช้ชีวิตผ่อนคลายในวัยเกษียณอยู่นั้น มิรันดาและพระเอกก็ได้มาหาเธอที่นี่ มาร์กาเร็ตที่ได้ไดจากพระเอกมาแล้ว เธอก็ได้ไขรหัสและล็อกอินเข้าสู่ไดเพื่อดูข้อมูลด้านใน ซึ่งมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าเซียร่าโฟคนที่พระเอกไปฆ่านั้น ไปได้ข้อมูลความชั่วของคาไมเคิลมา ไม่ว่าจะเป็นการลอบสังหารทรมานวางระเบิดโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต แถมทางด้านคาไมเคิลยังใช้คนในหน่วยงานเป็นมือปืนส่วนตัว แถมมันก็ไม่ได้สนใจคนที่โดนลูกหลงในแต่ละครั้งด้วย และนั่นก็น่าจะเป็นเหตุผลที่เธอและฟิตลอยโดนไล่ออกเพราะว่าจะได้ไม่มีใครไปขวางมันได้ และคาไมเคิลนั้นก็น่าจะมีคนที่อยู่สูงกว่าคอยชักนำเรื่องนี้อยู่ ด้านพระเอกและมิรันดาที่ได้ยินแบบนั้น พวกเขาก็ต้องการก๊อปปี้ไดไว้ แต่มาร์กาเร็ตเคฮิลก็ได้บอกว่ามันไม่สามารถก๊อปปี้ไว้ได้ เพราะว่ามันจะเป็นการเข้ารหัสต่อไปเรื่อยๆ มิรันดาที่ได้ยินแบบนั้น เขาเลยจะเอาเรื่องนี้ไปให้สำนักข่าวทำต่อ แต่พระเอกเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าเขาต้องการช่วยฟิตลอยกับหลานสาวของฟิตลอยก่อน เขาเลยจะเอาไดไปด้วย ก่อนที่มาร์กาเร็ตจะยื่นกุญแจรถกันกระสุนที่มีอาวุธอยู่เต็มท้ายรถไปให้ แต่ระหว่างที่คุยกันอยู่นั้น พวกนักฆ่าที่ลอยส่งมาก็ได้มาถึงที่นี่แล้ว และพวกมันก็ได้กระหน่ำยิงมาใส่ทันที ด้านมิรันดาที่ได้กุญแจรถแล้ว เธอก็รีบไปเอารถทันที ส่วนทางด้านมาร์กาเร็ตก็ได้พาพระเอกหนีลงไปยังช่องลับ ซึ่งมาร์กาเร็ตเนี่ยก็ออกอุบายให้พระเอกลงไปก่อน ก่อนที่จะปิดประตูเพื่อรอรับมือกับพวกนั้น และขณะที่เหล่านักฆ่าบุกเข้าไปลอยก็ได้ดูกล้องถ่ายทอดสดอยู่ด้วย พอเหล่านักฆ่าเจอมาร์กาเร็ตมันก็ทำได้ไปนะครับ ส่วนทางด้านพระเอกที่กำลังหนีอยู่นั้น มาร์กาเร็ตก็ได้กดระเบิดเพื่อพลีชีพจัดการกับเหล่านักฆ่าพวกนั้นไปด้วย ซึ่งทางด้านซูซานที่ดูการไลฟ์สดอยู่นั้นเธอก็ตกใจเป็นอย่างมากนะครับที่พวกเขาเพิ่งฆ่ามาร์กาเร็ตเคฮิลไป ส่วนทางด้านพระเอกที่หนีลงมาด้านล่างเขาก็โดนตำรวจมาดักไว้แต่พระเอกของเราเนี่ยก็เข้าไปจัดการตำรวจและวิ่งหนีออกมาแต่สุดท้ายแล้วเขาก็โดนรถชนจนโดนตำรวจจับใส่กุญแจมือไว้กับเราในที่สวนสาธารณะซึ่งทางด้านลอยที่เห็นพิกัดของพระเอกแล้วมันก็ได้ส่งเหล่านักฆ่าทุกทีมเข้ามาจัดการพระเอกด้านในซึ่งทางด้านพระเอกที่เห็นรถต้องสงสัยขับผ่านมาเขาก็เตือนตำรวจว่าให้ไล่คนแถวนี้ออกไปแต่ตำรวจเนี่ยก็ไม่ฟังนะครับเขาเลยแย่งปืนยิงขึ้นฟ้าเพื่อให้คนที่อยู่ตรงนั้นหนีออกไปและมันก็เป็นไปตามที่พระเอกคิดไว้นะครับเพราะในตอนนั้นเหล่านักฆ่าได้เปิดฉากกระหน่ำยิงมาใส่ทุกคนรวมถึงตำรวจด้วยด้านซูซานที่เห็นแบบนั้นเธอก็ไม่ค่อยพอใจเพราะว่าเรื่องนี้มันเริ่มจะบานปลายไปใหญ่แล้วเรียกได้ว่าทั้งตำรวจและเหล่านักฆ่าเนี่ยกระหน่ำยิงกันโคตรมันนะครับส่วนทางด้านพระเอกนั้นเขาก็พยายามหยิบปืนมายิงกุญแจมือเพื่อหนีออกไปแต่ว่าเขาก็ยังไม่สามารถหนีออกไปได้ในตอนนั้นนะครับซึ่งทางด้านลอยที่เห็นว่านักฆ่าที่ส่งไปนั้นยังไม่สามารถจัดการพระเอกได้เขาก็ได้เพิ่มโบนัสให้อีกสิบล้านสำหรับคนที่สามารถเป่าหัวพระเอกได้และในตอนนั้นก็มีนักฆ่าหนึ่งคนได้ขับรถเข้าไปตรงกลางจัตุรัสเพื่อจบเรื่องนี้แต่ว่านักฆ่าคนนั้นก็โดนพระเอกยิงจัดการนะครับก่อนที่เขาจะได้ยิงกุญแจมือและหนีออกไปขึ้นรถรางซึ่งในตอนนั้นมิรันดาก็ได้ขับรถมาช่วยบี้พวกนั้นให้เพื่อจะให้พระเอกกระโดดข้ามมาที่รถแต่นักฆ่าที่อยู่ด้านหน้าก็ได้เปิดท้ายรถยิงปืนระเบิดมาใส่จนทำให้พระเอกนั้นไม่สามารถโดดข้ามมาได้และขณะที่รถรางเสียหลักมิรันดาก็ได้ขับรถมาช่วยพระเอกได้ทันท่วงทีนะครับส่วนทางด้านลอยที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่นั้นเขาก็ถามนักฆ่าไปแต่ว่ามันก็ไม่มีนักฆ่าคนไหนตอบกลับมาเลยสักคนเนื่องจากว่าทุกคนนั้นโดนพระเอกจัดการหมดแล้วและเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็ทำให้ซูซานเนี่ยไม่พอใจลอยเป็นอย่างมากที่ลอยนั้นสร้างความเสียหายต่อผู้คนและทรัพย์สินเยอะขนาดนี้แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังหมดหวังที่ปล่อยพระเอกหนีไปได้ตอนนั้นนักฆ่าชาวทมิฬก็ได้ติดต่อเข้ามาเพื่อจัดการเรื่องนี้ต่อส่วนทางด้านมิรันดาและพระเอกที่หนีออกมาได้พระเอกก็มีแผนจะไปช่วยหลานสาวของฟิตลอยโดยการหาตำแหน่งจากเครื่องกระตุ้นหัวใจของเธอซึ่งเขานั้นก็ได้รหัสมาตอนที่เขาไปหาชายที่ทำพาสปอร์ตปลอมตอนนั้นพวกเขาทั้งคู่เลยบุกไปที่โรงพยาบาลซึ่งมันก็ทำให้เราได้เห็นว่าคนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยมีเยอะเป็นอย่างมากก่อนที่พระเอกของเราที่ชิงคีย์การ์ดมาได้จะได้ใช้คีย์การ์ดบุกเข้าไปในห้องและทำการแกะรอยจนหาตำแหน่งของหลานสาวของฟิตลอยจนเจอซึ่งตำแหน่งนั้นมันก็อยู่ที่โครเอเชียแต่ขณะที่พวกเขากำลังจะกลับออกไปนักฆ่าชาวทมิฬที่ลอยส่งมามันก็ได้เข้ามาจัดการทั้งคู่ก่อนจะแย่งไดและจัดการตำรวจที่อยู่ด้านล่างเพื่อหนีออกไปมิรันดาที่เห็นแบบนั้นเขาก็ให้พระเอกโยนปืนมาให้เพื่อเขาจะได้ไปจัดการฆ่านักฆ่าคนนั้นและแย่งไดกลับมาแต่ว่าปืนที่พระเอกส่งไปให้เนี่ยมันก็ไม่มีลูกนะครับเลยทำให้นักฆ่าชาวทมิฬคนนั้นสามารถหลบหนีไปได้ส่วนทางด้านคาไมเคิลก็ได้ติดต่อมาหาซูซานเพราะเขาไม่พอใจที่ไปถล่มปาร์คจูเลแบบนั้นแต่ก็ยังดีที่พวกของเขาสามารถชิงไดมาได้แล้วส่วนทางด้านมิรันดาหลังจากขับรถออกมาได้สักพักเธอก็ได้ลงไปยิงหม้อแปลงไฟฟ้าเพื่อให้ไฟดับก่อนจะพาพระเอกที่โดนนักฆ่าแทงไปทำแผลในร้านสัตวแพทย์ขณะที่ทำแผลอยู่นั้นมิรันดาก็ถามพระเอกไปว่าทำไมพระเอกถึงติดคุกซึ่งทางด้านพระเอกเนี่ยก็ได้เล่าไปว่าพ่อเขาต้องการให้เขาและน้องแข็งแกร่งและเป็นแบบเขาแต่ว่าพ่อเขานั้นก็ใช้วิธีผิดและเริ่มทำร้ายน้องเลยทำให้เขาต้องจัดการพ่อทิ้งไม่อย่างนั้นคนที่โดนต่อไปก็จะเป็นเขา และขณะที่เขาติดคุกอยู่นั้นฟิตลอยก็ได้มาเจอเขาจนทำให้เขาได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในโครงการเซียร่าตัดไปทางด้านนักฆ่าทมิฬก็ได้นำไดมาส่งให้กับลอยส่วนทางด้านพระเอกหลังจากได้ตำแหน่งแล้วว่าหลานสาวของฟิตลอยอยู่ที่โครเอเชียพวกเขาก็ได้บุกไปที่นั่นทันทีพอไปถึงพระเอกก็ได้ล่อย่ามออกมาและให้มิรันดาเป็นคนจัดการทิ้งส่วนทางด้านซูซานตอนนี้เธอก็ยังไม่โอเคกับแผนการของลอยอยู่ดีแต่ว่าในตอนนั้นลอยก็ได้บอกไปว่าถึงแม้ว่าเขาจะต้องจัดการเด็กเขาก็ต้องทำพอนักฆ่าชาวทมิฬได้ยินแบบนั้นเขาก็ไม่โอเคนะครับที่จะทำแบบนั้นแต่ขณะที่กำลังเถียงกันพวกเขาก็พบว่ายามจุดหนึ่งที่เฝ้าอยู่หายไปและสักพักไฟก็ได้ดับลงซึ่งในตอนนั้นมิรันดาก็ได้ใช้ อาร์ พี จี สอยหอที่ลาดตระเวนอยู่จนล่วงลอยได้เห็นแบบนั้นเขาก็ได้สั่งปิดล็อกทุกอย่างก่อนที่จะเข้าไปสู้กับพวกนั้นส่วนทางด้านมิรันดาถือก็เป็นตัวล่อโดยการบุกเข้าไปยิงถล่มพวกนั้นส่วนทางด้านพระเอกเขาก็ได้บุกเข้าไปในห้องเพื่อช่วยฟิตลอยและหลานสาวออกมาส่วนทางด้านมิรันดาเขาก็ได้ยิงปืนระเบิดไปใส่ลอยจนทำให้ลอยรู้ว่าเขาถูกล่อออกมาตัดไปทางด้านพระเอกขณะที่เขากำลังจะพากันหนีออกมาในตอนนั้นก็ได้มีคนกำลังบุกมาที่ห้องแต่พระเอกที่ได้ยินเสียงเดินเขาก็ยิงทะลุกำแพงเพื่อจัดการกับพวกนั้นซึ่งทางด้านลอยที่ตามมาและเห็นว่าลูกน้องโดนจัดการไปแล้วเขาก็โมโหเป็นอย่างมากที่ปล่อยให้พระเอกสามารถช่วยฟิตลอยและหลานสาวหนีออกไปได้ส่วนทางด้านซูซานที่กำลังกู้มอนิเตอร์กลับมาได้เธอก็เห็นว่ามิรันดากำลังจะยิง อาร์ พี จี มาถล่มห้องที่เธออยู่ซึ่งมันก็ไม่ทันนะครับจนทำให้ห้องควบคุมโดนถล่มจนเละส่วนทางด้านพระเอกที่หนีออกมาได้พวกเขาก็มีแผนจะโดดน้ำลงไปด้านล่างเพื่อว่ายหนีออกไปแต่ว่าในตอนนั้นลอยก็ตามมาทันจนเกิดการยิงปะทะกันขึ้นซึ่งมันก็ทำให้ฟิตลอยเนี่ยโดนยิงนะครับฟิตลอยได้คิดว่าตัวเองไม่น่ารอดแล้วเขาก็ได้ขอให้พระเอกพาหลานสาวของเขาหนีไปก่อนที่เขานั้นจะขอระเบิดกับพระเอกไว้พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบพาแค่หนีไปทันทีส่วนทางด้านลอยที่ตามมาและเห็นฟิตลอยนอนแน่นิ่งเขาก็สั่งให้ลูกน้องพลิกตัวออกมาซึ่งในตอนนั้นฟิตลอยเนี่ยก็ยังไม่ตายนะครับก่อนที่เขาจะแกะสลักระเบิดเพื่อพลีชีพจัดการพวกนั้นแต่ว่าทางด้านของลอยนั้นก็สามารถหนีออกไปได้ซึ่งทางด้านแคร์หลานสาวของฟิตลอยที่โดดลงมาด้านล่างแล้วและเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดมันก็ทำให้เธอเนี่ยเสียใจเป็นอย่างมากส่วนทางด้านลอยมันก็ตามมาจัดการพระเอกต่อแต่ว่าในตอนนั้นแคร์ก็ยิงพลุแฟร์มาใส่หลังของมันจนพระเอกนั้นสามารถหยิบปืนจัดการยิงนิ้วของมันจนขาดไปได้ก่อนที่เขาจะรีบหนีลงน้ำไปจากนั้นลอยก็ได้เข้าไปจับเด็กไว้เป็นตัวประกันก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะไล่ล่ากันเข้าไปในเขาวงกตแต่พอตามมาเจอแล้วมิรันดาที่กำลังเล็งเป้าหมายอยู่นั้นเธอก็ให้พระเอกพูดล่อลอยเอาไว้แต่ว่าในตอนนั้นทางด้านลอยเนี่ยมันก็เสนอให้พระเอกทิ้งปืนแล้วมาดวลกับมันตัวต่อตัวก่อนที่มันจะยิงพลุแฟร์เฉียดหน้าของแคร์ไปพระเอกที่ไม่มีทางเลือกเลยต้องวางปืนลงพร้อมบอกให้แคร์หนีไปหามิรันดาด้านนอกเพื่อหนีออกไปแต่ทว่าเธอเนี่ยก็ไม่อยากไปนะครับพระเอกเลยบอกเธอไปว่ามันก็แค่วันพฤหัสธรรมดาน่ะแค่ที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ยอมออกไป พร้อมสั่งให้พระเอกจัดการเตะมันให้เละไปเลยก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะได้เข้ามาดวลกันแต่พระเอกที่มีฝีมือมากกว่าเขาก็สามารถจัดการลอยได้เรื่อยๆจนมันไม่มีทางสู้มันเลยได้หยิบมีดออกมาเพื่อจัดการกับพระเอกและแทงเข้าไปที่ไหล่แต่ขณะที่สู้กันต่อนั้นพระเอกก็โดนฟันและโดนแทงซ้ำไปที่ไหล่อีกครั้งก่อนที่มันจะจับพระเอกกดน้ำซึ่งตอนที่โดนกดน้ำอยู่นั้นพระเอกก็นึกถึงตอนที่พ่อเขาจับเขากดน้ำเหมือนกันเลยทำให้เขาฮึดสู้และขึ้นมาล็อกคอของลอยไว้แต่ขณะที่ล็อกอยู่นั้นซูซานที่ยังไม่ตายก็ได้เข้ามาจัดการยิงลอยจนทำให้ลอยนั้นตายลงไปในที่สุดและขณะที่พระเอกกำลังจะลุกซูซานก็ได้ยิงเข้าไปที่ขาของพระเอกเช่นกันก่อนที่เธอนั้นจะยื่นข้อเสนอให้พระเอกมีชีวิตอยู่ต่อแต่ว่าพระเอกนั้นก็ต้องทำตามที่สั่งโดยการเป็นพยานให้กับเธอและเธอนั้นจะโบยความผิดทั้งหมดไปให้กับลอยเพื่อให้ลอยนั้นเป็นคนรับผิดชอบเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นซึ่งพระเอกเนี่ยก็ตกลงนะครับเพราะซูซานได้จับแคร์หลานสาวของฟิตลอยไว้เป็นตัวประกันแล้วและหลังจากเหตุการณ์นี้พระเอกก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุกและเธอก็จะปล่อยให้พระเอกออกมาเล่นได้บ้างถ้าเกิดพระเอกทำตัวดีพอตกลงกันได้เจ้าหน้าที่และทีมแพทย์ก็ได้เข้ามาในที่เกิดเหตุเพื่อช่วยพระเอกและปฐมพยาบาลให้กับแคร์ส่วนทางด้านมิรันดานั้นก็ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปสองสัปดาห์ต่อมาที่วอชิงตันดีซีคาร์ไมเคิลซูซานและมิรันดาก็ได้เข้ามาประชุมกับหัวหน้าและความผิดทั้งหมดนั้นก็ถูกโบยไปให้กับลอยว่าเป็นคนใช้ทรัพยากรขององค์กรในการทำเรื่องชั่วและที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าทุกคนเนี่ยเตรียมกันมานะครับเลยทำให้แต่ละคนนั้นพ้นจากความผิดในเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากที่ประชุมเสร็จมิรันดาก็บอกคาร์ไมเคิลไปว่าถ้าแคร์เป็นอะไรขึ้นมาเธอจะเป็นคนแรกที่เข้ามาจัดการกับนายจากนั้นซูซานและคาร์ไมเคิลก็เดินทางไปหาพระเอกที่คุกใต้ดินที่หนาแน่นที่สุดซึ่งทางด้านคาร์ไมเคิลเนี่ยก็ไม่โอเคนะครับที่ซูซานยังเก็บพระเอกไว้พร้อมกับได้เตือนเธอไปว่าพระเอกนั้นไม่ทำตามคำสั่งหรอกแต่ว่าทางด้านซูซานเนี่ยเธอก็มั่นใจในตัวของเธอนะครับว่าเธอสามารถเอาพระเอกอยู่แต่พอทั้งคู่ลงลิฟต์ไปด้านล่างพวกเขาก็ได้เห็นว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ด้านล่างทุกคนนั้นถูกกำจัดหมดแล้วและในตอนนี้ลอยก็สามารถแหกคุกหนีไปได้แล้วตัดไปที่เวอร์จิเนียแขกก็ถูกจับมาที่นี่หลังจากที่กินข้าวเสร็จและกลับเข้าห้องเธอก็สังเกตเห็นว่าประตูห้องนั้นมันถูกแง้มไว้อยู่ก่อนที่เธอนั้นจะไปหยิบแผ่นเสียงมาดูจนเจอกับข้อความที่พระเอกเขียนทิ้งไว้ว่าให้เปิดเพลงดังๆพอเปิดเพลงเสร็จเสียงปืนด้านนอกก็ดังขึ้นเนื่องจากว่าพระเอกนั้นได้เข้ามาช่วยเธอที่นี่แล้วซึ่งแคร์ที่เห็นเนี่ยเธอก็ดีใจมากก่อนจะได้เข้าไปกอดพระเอกและหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ขับรถกันออกไปและเรื่องราวต่างๆในหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงโดยหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง หกจุดหก คะแนนและได้รับคะแนนจาก Rotten Tomatoes ไปถึงอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยโคตรมันนะครับและสำหรับใครที่ชื่นชอบผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับพวกเราด้วยนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ